ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າເດີ້ ມື້ນີ້ຝົນຕົກແຮງ ບໍ່ມີວຽກເຮັດວັນນີ້ ເອີ ບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກ ກໍຄືບໍ່ມີວຽກເຮັດຫັ້ນແຫຼະ ເດີ້ ໄປຫຼິ້ນຂີ້ຕົມເດີ້ ຊິພາໄປຫຼິ້ນຂີ້ຕົມເນາະ ຂີ້ຕົມຢູ່ລຸ່ມພີ່ ໂອ້ ແມງເມົາ ແມງເມົາ ແມງເມົາເຕັມເລີຍ ป๊อบ ເມື່ອຄືນນີ້ບໍ່ໄດ້ນອນຍ້ອນແມງເມົານີ້ແຫຼະ ເຮົາຢູ່ມືດມືດມືດຄືນ ຢູ່ໄອ້ນ້ອງເຮົາເຈົ້າບໍ່ເຄີຍເຫັນເຮົາຖ່າຍວິດີໂອເບິ່ງໄໝ ເຈົ້າເບິ່ງເຮົາປູນ ບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ ເຮົາເຫັນເຮົາຖ່າຍຍາມໃດແລ້ວແມ່ນແລ່ນມາເບິ່ງເລີຍ <laughs> ຕະຫຼົກດີ ເອີ ໄປ ພາໄປຫຼິ້ນຂີ້ຕົມ ຢູ່ໃສເນາະຂີ້ຕົມເນາະ <laughs> ນີ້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  ປານີ້ ອູ້ ອັນນີ້ ໂອ້ ໄວ້ປາຂຶ້ນ ປາປາຂຶ້ນຫ້ວຍແລ້ວ ປາຂຶ້ນຫ້ວຍແລ້ວ ປາຂຶ້ນຫ້ວຍ ໄປຫາປາ ຫາປາ ປາຂຶ້ນຫ້ວຍ ປອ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  ເຮັດຄືເດັກນ້ອຍ ເອີ ນ້ອງນ້ອຍແມ່ໝູເຊຍ ດູเราหน้าไปเจ๋ว่าจีเลยไปยอ เจ้าในหมุนจีใช้แมงเม่าอ่ะ แมงเม่านะมาไปมองไปหัวจะกำเบ้านะ มันบ่จีแต่แมงเม่าเนาะ แมงเม่าเต็มไปเลยอันเนี้ยนี่ปอสะอ่อนเด้แมงเม่าโอ้ยยังถึงวะ อ๋อ ไปไปกดไม้ นี่มีไอ้หนึ่งรอนี่รอคิวเข้าห้องน้ำบ้า <laughs> รอคิวเข้าห้องน้ำมึงไหม อ่าคักคักคักบัดนี้ อันนั้นใส่ แล้วมันไทยโดนตะเกียวชี้เฉยจ้ะ เอ้ยมึงจ่อละ มึงจ่อละมาเจียโอ้ อืม โอ้บัดนี้ตุกกดตุกเครียดเอียกเอียกอดวะเอียกเอียกอดวะเนี่ยหาคู่เอาไปมีคู่เขาก็จะได้ไปหาคู่คือกัน ไปน้องใส่ตัวตะเกียวชี้ผู้ชมเนาะ น้องใส่น้องใส่ เฮ็ดเลยเอาไหม เฮ็ดเลยเฮ็ด
Tidak, tidak yang dodol ya.
เยอะกูเอาน้องใส่นะ 别养活了后头接着去闹了哈，姐，我这可炸了喽，哇，可炸还有，嗯，怎么了？哦，
เสือเลยอ่ะ
可炸还还有，
มามา
呃，炸炸了炸，老炸啊！别做毛病啊，别吃东西啊！
เดี๋ยว
啊，一二八，我操！哇！có con giờ hóa tiền không? Ôi, tôi nào là thay đổi kẹt ra đơ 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 đơ.ไปตัว ตัวแก ไปชั่วโมงหรือวะเฮ้ยเออ วะ
Rồi bây giờ tao kéo.
เปลี่ยนอย่างตัวนั้นเป็นหมูเขาหรือนะ มาเดินย่างล้อลิ้นเด้อ นี่ทาง อันนา
โจ้หรือน้อยนี่ โจ้หรือน้อยเล่นยัดน้อย
เด้อ อันนี้ทางสายไวเด้อบ่เป็นทางสายด่วนทางสายไว ทางไวไฟ
อันนี้แม่นแทงสไฟอันนี้แม่นแทงสายด่วน
<laughs>
โอ้ผมหายจ้ะ
เอาเจ้าย่างไปหน้าโบแล้วย่างถอยหลังโบแล้วถอยหลังเอาเอาเอาเข้ากล้องเข้ากล้องเอาจะรอจนท้ออย่าเดือดจ้าผู้บ่าวนี่ยังบ่มีแฟนเด้อรอทุกคนอันนี้แหละบ่รอนางหัวล้านอยู่ดูไหมหัวล้านแล้วเอาเอาทรงนี้เนาะคักคักดีเนาะเหมาะดีไป
ใจในวันนี้บ่มีเจ้าแล้ว
เด้อ พาน้องใส่ไปเลาะเบิ่งขวา ขวา
ค
แม่น้ำของเขาบ้านเฮานี่เนาะแม่น้ำของเขาว่าเขาบ่น้ำของก็น้ำมือนี่แหละโอ้คนนี้เด้อลามละหมออยู่เสื้อเขียวๆนี่เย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 ่อยู่หลุมละไปโซการโซการเอา
ผมหนา
โซการหน่อยโซการหน่อยโซการโซการโซการ
นอนน้อ ย นอนน้อย
โซการแม่โซการแม่
นอนน้อย
ปาดิโทเอาขี้อายมึงแม่ตัวละลอพัดอายมูโอ้ยบ่ได้เนาะอันนี้นะเฮ้ยเบิ่งแม่ขนาดเกระโบดเด้ออันนี้เด้ออันนี้ก็เกระโบดกัน
บอกหันว่าคอยหาเจ้า
แท้ด้วย ไปไปโตชี้อ่ะแน่แน่
คงบ่มีโอกาสโอ้เอาชิตาเดียว
โอ้มีอย่างเฮ็ดมาล้อห้องไปห้องเหรอห้องไปว่าเอาขึ้นเลยเสียงขึ้นเลยขึ้นเลยไม่มีเสียงอันนี้เป็นใบว่ามีเสียงมีแต่เสียงหัวโอ้สอนเนาะมันนี้บ่ได้เวียกมีมีมือผักพรละมันนี้เออเอ็กมาเป็นปีละโอ้ยละเมื่อยเลยเมื่อยว่าอยากพักผ่อนเด้ครับหัวหน้าว่าให้พักมื้อนี้พักเองฝนตกเมื่อกี้นะกูย่อให้ให้น้องใส่อยู่ไทยเลยโอ้กูเสียท่าตายแล้วนะอยู่เนาะเดี๋ยวโอ้ยอยู่ตอนเนาะเราไปโย่ฮะโยโยโยขอใช้เบียร์โอ้มวนมวนมวนเหือแตกไปเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่เดียวกูชอบเพลินอย่างอ้อน้องน้องกระยาวใช่มาได้ดีเราไม่ใช่นะไป
这样的话，
อ่า โอ้โอ้โห
哎哎，对啊，个点到对面老多不也。เฮลเจอเฮลเจอ
มามามาไว้มาที่นี่
这样。